ไก่หมุนครับ ตลาดคลองถมบ้านคำเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับนี่ค่าขนาดเลย ซื้อไก่นี่ครับแม่ค้าครับ ขายตัวจักบาทนี่ครับ3ตัว100บ่
<laughs> 3 ตัว 100 6 ตัว 100ลอตเตอรี่
<laughs> ไก่หมุนตลาดคลองถมตำบลคำเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับมีทุกแลงวันศุกร์ขายตัวจักบาทนี่ครับนี่
ตัว 130 140แล้วแต่ไซส์ค่ะ
เอา142ตัวครับ
142 ตัว
ครับ ไก่หมุนจังเลยนี่ ขายได้ไม่กี่ตัวนี่ครับ
ก็
พอบ่ร้อยกว่าเนาะ
บ่ถึงค่ะ
บ่ถึงเนาะ
บ่ถึง ตลาดนี่สตาร์ทอยู่กับ
ร้านแซ่บร้านเด็ดครับไก่หมุนที่จังหวัดนครพนมครับนี่
30 40 ชิมได้ค่ะอร่อยค่ะ
อันนี้มียังครับนี่
อันนั้นขนมโตเกียวจ้ะ
นมโตเกียวเนาะครับเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่ ขายทั้งอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยด้วยครับเนาะ <laughs> อาหารญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยนี่โตเกียวนะ โอ้ครับพี่น้องนี่หอมมากไหมนี่ เครื่องเทศนี่สุดยอดเลยครับกินมันขนาดนี้
จับเลยไหมคะ
ยังครับยัง นี่ครับ ผมไปที่บ้านครับ
เป็น280จ้า
180เนาะ ได้มาตัวมาแล้วนะครับเนาะข้างขนาดนี้
จ้าได้หมดตัวเลยมีหัวมีตีนทุกอย่าง
ไก่หมุนทั้งตัวเลยโอ้ครับ นะครับเงินนี่ครับ
จ้าแวะเชิญแวะชิมได้นะคะ
ครับ มาโหลดหาแนวกินแรงครับที่ตลาดคลองถมบ้านคำเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับมีทุกแลงวันศุกร์ครับอันนี้มันร้านขายปลาเผาครับนี่ ปลานิลเผาไม่ตัวใหญ่ครับปลานิลปลาน้ำคลองนี่แซ่บเลยครับเพราะว่ามัน เลี้ยงตามกระสัง น้ำไหลครับเป็นให้เนื้อมันแซ่บมันนุ่มมันหวานนะครับ โอ้เห็ดนางฟ้าพี่น้องเอ้ย นี่ผักดังขมนะครับเนาะอันนี้เนาะ
จ้า
อันนี้ให้ผมถุงหนึ่งเลยครับมะขามป้อมอะไรวะนี้เนาะ หน่อไม้ยังครับอันนี้
เป็นบ่
ครับเอา20 บาทมะขามป้อม นี่ครับ มะขามป้อมพี่น้องเอ้ย ตลาดคลองถมบ้านคำเฒ่านี่ครับใหญ่ด้วยครับของขายหลายครับนี่ ร้านขายสิ้นหมูครับร้านนี้ น้องครับร้านนี้ครับนี่ข้างหน้าครับ <laughs> <laughs> ปลาโสปิ้งปลาพี่น้องนี่ขนาดปิ้งปลาปิ้งเขียดปิ้งกบนี่ ปลารสปลาลาด
มีเขียดปลาโลดปลาเผาค่ะแจ่วมะเขือเทศใส่มะกอก
ร้านขายปลาโค้ร้านนี้ครับนี่
เรื่องวันกับว่าใส่ อะไรคะ จ้า
บรรยากาศยามแลงครับ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเลาะตลาดคลองถมบ้านขามเฒ่าตำบลขามเฒ่าอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับมีทุกแลงวันศุกร์ครับแนวกินแนวแซ่บหลายด้วยครับอาหารป่าอาหารตามฤดูกาลนะครับปลาข้อมะกอก ผักกระเดาครับกินยามหนาวแซ่บครับข้าวไหม้ปลามันหลังจากที่เกี่ยวข้าวนะ ปลาสูบหนองสะครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
โน้น
ปลาข้อพี่น้องนี่
ได้ดีขึ้นนะครับ
มันเกี๊ยวฟักทองครับพี่น้อง
แล้วสิ่งที่น่าสนใจของโคเอนไซม์ Q10 อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีการพบว่ามนุษย์เรานะครับ จะมีโคเอนไซม์ Q10 อยู่ในร่างกายและมีการสร้างเองอยู่แล้ว ตอนอายุ 20เนี่ยเราพีคสุด
ขายข้าวแกงพี่น้องนี่อาหาร ปรุงสำเร็จแล้วนะครับ แล้วมาขายปิ้งไก่ครับนี่ ปิ้งไก่ตับไก่ครับร้านนี้ ผมมาหาซื้อซีนงัวครับจะสิมีระบบได้ พอดีนัดบ่าวเต๋อไว้นะครับจะไป มีตติ้งกันกินข้าวยามแลงครับ ข้าวดาวตากลมหนาวนะครับกางเต็นท์นอนครับมื้อนี้
อ่านบ่มี
พี่น้องเอ้ย
ที่จริงบักนาวหลายอยู่ได้
ร้านขายปลาทูครับ
แม่มีอยู่ได้ทางในโบราณ
ปลาทูผักสดครับอันนี้ส้มผักก็มีครับ นี่ครับผมพอเลยครับร้านขาย อันนี้เป็นร้านขายซี้นงัวเผาครับนี่ ซี้นงัวเผาอันนี้ขายเนี่ยครับอันนี้นี่
โลละ240 บาทจ้า
โอ้อันนี้เป็นหนังมันนะครับเนาะหนังติดเนื้อเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อล้วนครับ อันนี้จะเป็นเครื่องใน
เนื้อล้วนเนาะ ครับอันนี้ครับเอาไปย่างแซ่บนี่ครับอันใด
นี่ค่ะอันนี้ค่ะ
เอานี่ครับโลนึงครับนี่ ซี้นงัวเผานะครับเนาะ
อันนี้น่องวัวก็มีนะพี่
น้องเมียบ่มีบ่ครับ
น่องเมียเป็นอาหารครับผม
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับนี่น้องงัวครับโลจะบาทครับน้องงัวนี่
น้องงัว350ครับ
240 บาทค่ะ
240 บาท
เอาหัวได้ไง หัวนี่เนาะ นี่ครับมี
งัวเผาพี่น้องนี่ซื้อไปปิ้งกินยำแลงคักเลยนี่ งัวเผาน้องงัวครับนี่คักขนาดนี้ แนวกินครับที่ตลาดคลองถมบ้านคำเท่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ร้านขายผักครับผักสดผักท้องถิ่นผักกาดผักบุ้ง ผักปลูกตามน้ำของครับ นี่ ครับพี่น้องครับเท่าครับ
สามจาน50ค่ะ
เท่าใบบัวบกแล้วก็มีผักกาดดอกครับร้านนี้นะ ครับแนวกินแนวแซ่บของไทยจังหวัดนครพนมครับมาช่วงนี้ครับนี่ ผักปลูกตามน้ำโขงก็เริ่มมีขายในตลาดแล้วครับ โอ้นี่ครับปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องนี่
จ้าจ้าจ้า
เลือกแล้วนี่
ถ่ายเอาเนี่ยค่ะ
<laughs> ตัวเจ้าบ้านนี่ครับ
โลละ2
โล200เนาะตัวใหญ่ขนาดไหม โล200ไอ้ตัวใหญ่มาจากโลครับนี่เขาบอก2โล3โลปุ่นนะเอาผมตัวหนึ่งครับ
จับมาไหม
น้องเอ๋มื่อนี้ครับมีเตรียมแนวแซ่บๆแบบนี้
เดี๋ยวนะ
ซื้อปลาค่อไปเผาสู่บ่าวเต๋อกินหน้านี่
โว้ ไปจับเลยมันไปทางบ่ละ เอาตัวเดียวค่ะ
เอาตัวโลกว่าเอาตัวนี้ก็ได้ครับนี่รถตัวใหญ่ละ
เอาตัวนี้บ่
ตัวนี้นี่ตัวใหญ่นี่แม่ละ
ได้จับได้คือพอ
มันสิบดินบ่ครับ
อยู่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  อยู่อยู่อยู่เอออยู่อยู่ อย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้นอยู่
ว้าพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับปลาค่อใหญ่พี่น้องนี่
เออ มันไปเซแบบกันนะ เออ เออเออเออ เอา สั่งไว้ก่อนอยู่ ตัวใหญ่ เบิ่งดูตุ๊กตาตุ๊กตามาเบิ่งดู
เกือบ2โล
เบิ่งดูค่ะ
2โลหมดแล้วครับ
ฮะ
โอ้นักขนาดได้เดือนนี้พี่ลึกเลย
อันนี้อันทอนทอนให้เพิ่น
มีแนวนักในมือนี่
มันมีใบร้อยบ่มีบ่ฮะ
<laughs> ปลาโคตรใหญ่พี่น้องไอ้นี่ ครับผม
เออให้เดี๋ยวทอน
ครับ
เดี๋ยวมันทอนแล้วล่ะ จะฝาก
ทั้งไก่ทั้งปลาทั้งงูครับเมื่อแล้วค่อยบัดนี้แนวกินเต็มมือละ มื้อนี้จะเข้าดาวแคมปิ้งบ้านบ่าวเต๋อด้วยครับมื้อนี้นะ นัดกันกินข้าวแลงครับ หน้าหนาวนอนเต็นท์กินปลาค่อใหญ่ครับ สบายดีพี่น้องป้าปายสุขุทุกคนครับวันนี้ครับมากินข้าวแลงบ้านบ่าวเต๋อลอซอแซ่บครับมีทีมงานมาหลายคนนะครับวันนี้ยูทูบเบอร์ชาวสกลนครมานะครับนี่
เจอไหมช่องพี่เตอนะ
บ่าว Sarado ครับเพิ่นมาดังไฟให้ครับปิ้งงัวเผาครับ สบายดีเบ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานแม่โขงออนทัวร์ครับ
จะกินปิ้งปลาแล้วนี่ปิ้งปลายกยอนะมีบ่
ลืมไปแล้วล่ะ
ยิงปลาเหรอปลายกพูดดีครับยกมาดี2
เจ้าของช่องลืมนะ
โล 2 โลกว่าสวัสดีครับ
<laughs> เอาเจ้าแนะนำตัวหน่อยเจ้าค่ะ
ครับผมครับกะผม
Sarado เนาะ
สาระดิโอครับ
ยกยอสะดุ้งเนาะ
แม่นครับหากินบ้านๆเฮานี่แหละครับ
หากินหาปลาเนาะ
ครับผมก็มีโอกาสดีครับเดี๋ยวมาพบปะอ้ายชายครับ เพิ่นก็ ต้อนรับดีครับต้อนรับดีบ้านบ่าวเต๋อครับ โอเคครับเดี๋ยวไป
โอเคครับ
ที่ผู้ไทดำครับ
เอาสบายดีบ้าวผู้ไทดำสบายดี
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับมื้อนี้ดีใจร้ายนะครับ 25 ธันวาคริสต์มาสอีฟนะครับมื้อนี้ผมมาหา ยูทูบเบอร์ของนครพนมนะครับผมว่าจะเป็นแม่โขงออนทัวร์บ้าวเตอเราะเซาะแซบไดปะคอตัวบักใหญ่หนึ่งครับมื้อนี้
ครับผม ขอบคุณนะครับ
<laughs> กะช่วงนี้กะ จังไดดีล่ะโควิดเนาะโควิดระบาดหลายครับ
โควิดระบาดครับแม่น
ไปไสบ่ได้
ไปใส่มาใส่ผมก็ระมัดระวังคือกันตอนแรกแม่โขงก็สิไปเลาะหลายพื้นที่อยู่ตัว
ก็ยาก
ยกเลิกมาเลยครับ
สีลงใต้
ยกเลิกมาเลย
<laughs> สีลงใต้ก็ยกเลิกผมก็ว่าสิขึ้นเหนือก็ยกเลิกคือกันเลยนะครับก็เลยมาเจอกันอยู่นี่แหละครับ
แม่นครับ
บ้านของ
บ่าวเต๋อ
บ่าวเต๋อนะเลาะเซาะแซ่บ
ครับมากินปลาเผาครับงัวเผาวันนี้งัวปิ้น
เดี๋ยวถ้ากินโง่ย่างนะวัวย่าง
ในช่วงปลาน้ำโขงช่วงนี้หายากครับเอาไว้ที่หน้าเนาะ กินปลาเผาปลาข้อซุปหนองซ่าครับปลาแซ่บยามนี้ฮะ
ก็ว่า
ข้าวไหม้ปลามันนะแซ่บแบบยามนี้
ครับครับก็ว่าสิมากินปลาแหละตอนแรกอะแม่
<laughs>
มานครพนมต้องมากินปลา
แม่นแล้วครับ
ก็ว่าช่วงนี้ปลาหายากเอาไว้ก่อนก็ได้
แม่นครับเนาะ
ไว้ก่อน
คุณนะเซียนครับเซียนนี่สมัยก่อนๆนะเพิ่นเฮ็ดอาชีพเผาถ่านนะเลยชำนาญในการดังไฟก่อไฟนะ
ธุรกิจมืดครับ
โอ้
<laughs> ธุรกิจมืด
กินมืด
ไปได้บ่าวเตอ
ธุรกิจมืด
เอ้า
เอาทักทายเลยครับบ่าวเตอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าวจ้อยๆมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับ คนเก่าผู้เดิมครับบ่ได้หายไปไสเลยครับพี่น้องครับ หลังจากที่ไปลุยกับเรื่องของการหาเสียงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของการกินคือเก่าครับวันนี้เลาะเสาะแซบขอบคุณน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไทยดำนะครับ Sarado และบ่าวภูมิแม่โขงออนทัวร์นะครับ ที่มาเยี่ยมถึงบ้านเลยครับ <laughs> อาหารการกินบ่าวภูมิเอ้ยใหญ่นะครับปลาค่อใหญ่แล้วก็ อาหารการกินตามท้องตลาดครับพี่น้องครับบ่แม่นตามพื้นบ้านนี้ <laughs> ตามท้องตลาดนะครับ <laughs> กินได้ก็กินนะครับ แล้วก็มีงัวเผาด้วยนะครับ เอาไว้ต้อนรับบ่าวภูมิครับ เพราะว่าบ่าวภูมิช่วงนี้นะครับ ขาดของ
ขาดของ <laughs> โอ้แสดงว่าเจ้าของลายเนาะ
บ่าวภูมิมาขาดของครับไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องครับ
ปลาค่อตัวบักใหญ่ครับ โอ้โห
ฮ้อนๆเลยครับพี่น้อง
สดๆเลยนะครับนี่คือปลาค่อปลาช่อนนะครับภาษาภาคกลางกับปลาช่อน
นี่คือ ปลาช่อน
ถ้าภาษาบ้านเราก็ปลาค่อปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่
ขอใหญ่ ครับ
เจ้าเอาไส้อ้อนหรอบ่ครับ
นี่
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินปลาค่อใหญ่
เสียงสวรรค์
<laughs> หมอลำเสียงนะ
พ่อใหญ่เสียงสวรรค์บ่ <laughs> ปลาค่อใหญ่มาหอดแล้ว
เพราะว่าหลังมันนี่เป็นหม่องที่กินได้
นี่ฮะ
แซ่บเบาๆเตอ
เดี๋ยวผมว่า
แซ่บที่สุด
มันสิแซ่บมองไซครับมองไซครับ
แม่นบ่
ครับมอง
แม่น
นี่แหละคือด้วยมารยาทของเจ้าบ้านนะครับคือรู้อยู่แล้วว่าไส้มันแซ่บครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เจ้าบ้านเนาะ
ก็เลยให้ไว้ให้น้องกินซะนะ
เออ
เป็นเจ้าบ้านกินหลังมันก็ได้
เอาซิมมือด้วยซิมมือด้วย
โอ้ยน้ำจิ้มบ่
น้ำจิ้มครับ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้โห
นี่
แซ่บนะครับ
เอาว่าไงช่องง่ายๆมีโอกาสมาได้เห็นการถ่าย
คัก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 
อืม
มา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 
อืม
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับเดี๋ยว
บ่าว Sarado นี่
มาเบิ่ง
ซิมก่อน
อันใดครับ
โคตรหอมเลยโคตรหอมเลย
จิ้มไปเถอะ
โอ้
เทื่อหน้าเดี๋ยวคนพาเจ้าไปกินซอยจุอยู่แคมป์น้ำโขงเลยริมน้ำโขงเลย
ปลาดิบได้อยู่
โอ้มาครับปลาคอครับวันนี้
ได้ครับได้
ปลาดิบปลาดิบ
ได้ก้อยปลาดิบเนาะ
ปลาช่อนนะครับ
แม่น
เนื้อครับแน่นมากๆเนื้อแน่นนะเบาเต๋อเนาะ
หอมไม่ต้องเลย
แน่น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 
โอ้โหเนื้อแน่นครับปลาช่อนนี่
สุดยอดครับเบิ่งเนื้อครับโอ้
มองเรื่องมันแซ่บนะ
งัวเผางัวเผาติ
มองเลอ ไส้มันวะ
งัวเผาครับงัวเผา
เออโหเนื้อขาวๆ
โอ้ยครับเนื้อขาวๆนะครับ
แน่นๆ
สุดๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะตักอีก
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับบ่าวผู้ไทยดำครับกำลังได้บรรยากาศแล้วครับคุณผู้ชม
เออคือเว้ย
สุดยอดเลยครับ
คือ
และกำลังลากปลาไปที่ปากของตัวเองแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวลากปลาเข้ามาปากก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึง ปีนกล้องก่อน
เห็น
เป็นยังนี่
ปีนกล้อง
ลองเนาะ
ซิมก่อนเฮา
นี่นะครับพี่น้องครับวิธียูทูบเบอร์ครับก็ได้กินนะ
ครับ เอ๊ะจังซี่แหละ
เย็นมืดครับ <laughs> ข้าท่าอยู่เป็นชั่วโมงเลยนี่ก็ท่ากินค่อยหิวจะตายเลยนี่
เอาครับ เอามากินน้ำเด้อครับอันนี้เป็น
ขาถ่ายอยู่เป็นชั่วโมงมาแต่ก่อนจะได้กิน <laughs> พี่แขกพี่แขก
ปลาค้อ นครพนมครับ
ผู้ไทดำ Adventure คำใหญ่ขนาดเลย
หวานมากๆเลยครับ
ฟังเสียงนี่นะพี่น้อง
หวานหวาน
ผมมักมองนี่แหละ
ครับ
นี่แหละ
เนื้อมันหวานครับเนื้อมันหวานสมแล้วนะครับที่เป็นปลาค้อที่
เบิ่ง
ปลาค้อเลี้ยงเนาะ นครพนมนะครับอยู่นครพนมปลาค้อเกือบ3 กิโลของเป้าเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับมื้อนี้มีโอกาสมาที่นครพนม
ครบ
กำลังหืม
ครับ
กำลังหืม ถ้าบอกค่าโควิดนี่กินแล้วนี่ มันค่าโควิดซื้อดอกต้องกินมันสุกได้
เล่นซุกครับ
แม่น
ว่ามาจากสมุทรสาคร
แจก
ครับผมครับผม
อันไปเมืองลาวนี่ประทับใจอย่างที่สุดอ่ะเว้าสู่ฟังดู
ถ่ายสารมาเด้อสารมา
ผมบอกครับผมประทับใจธรรมชาติแน่นอนมาอันดับหนึ่งเลยครับ
ครับ
ไปลาวนี่จะมักเมืองไหน
มาลาวบ่
ไปแล้วมีความสุขจะไปอีกสินะบ่จักมาสินะ
โอ้มันก็หลายเมืองอยู่
เน้นธรรมชาติแบบเน้นบนเที่ยวสินะ
เน้นธรรมชาติบ่ครับเน้นบอลเน้นถ้าเน้นธรรมชาติก็น่าจะขึ้นไปทางเหนือนะครับขึ้นไปทางเหนือทางปูนทางพงซาลีนะครับซ้ำเหนือ
เหนือเนาะ เหนือใจเหนือ บ่ <laughs> ค่อยนึกว่าเหนือสวรรณเขต
อ๋อ อันนั้นมีโอกาสก็อยากไปอยู่แต่ เจอโควิดก่อนก็เลยอดครับผม
อยู่ตีเลย
ครับยุติ
ราคาโควิดนี่เนาะ
ครับค่าโควิด
บ่าวภูมิดิ
ฮะ
ฉันไปลาวนี่มักหม่องใดที่สุดมักหยัง
โอ้ยผมละมัก ท่าแขกกันแล้วท่าแขกมันธรรมชาติมันหลายไหม
ท่าแขกเนาะ ใกล้บ้านบ่
ท่าแขกมิท่าแขกแนวกินกระแซ่บผู้สาวก็งามมิตรภาพก็หลาย
แม่นแม่น
หมู่พวกก็เยอะเนาะแล้วก็ที่สำคัญ
ภูเขาหลาย
เข้าไปได้สะดวกสบายนะแล้วก็บ่อนเที่ยวมันหลายแล้วก็ไอ้ส่วนหลายคนยังบ่ฮู้โดยเฉพาะไอ้ท่าแขกหลุบนะธรรมชาติ
มันใกล้บ้านเฮา
อืม
หลายแห่ง
อืม
ช่วงที่เฮาไปทำกองล้อนะภูมิเนาะ
ภูเขาดินแดนภูเขา
แม่นครับทำของรอว่าจะเป็นทำของรอสปริงริเวอร์รีสอร์ทท่าฝรั่งเนาะบ่าวเตอเนาะ
โอ้คักๆ
อืม
สุดยอดบ่อนเที่ยวฮะบ่ต้องไปไกล
สปริงริเวอร์รีสอร์ทก็น่าไปมากๆเลยนะ
แม่นครับแม่น
The Rock Mountain
สาวพรนี่โคตรงามเลยสาวพรนั่งกอดอย่างคือลืมละ
นะ
สาวพรนะ
นั่งก่อนอันเสาเหียง
<laughs> เพิ่นแม่น
แอลซาราดิโอเด้ ท่านไปเล่านี่ประทับใจหยัง
ยังบ่ทันได้ไปครับ
บ่เห็นหน้าพี่น้องนี่
ยังบ่ทันได้ไปครับ
หน้าดำๆมืดๆ
แต่ว่าคันบ่ทันได้ไปก็ประทับใจคุอย่างแล้วครับคันเหลียวแต่เห็นแต่ภูก็สุดยอดแล้ว
น่า
เดี๋ยวพูเนาะ
ต้องไปเนาะ
อืม
แม่น
เพราะปกตินี่ก็คือ เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนี่ก็คือบ่ได้นอนบ้านจักเทื่อ
บ่าวสารดิโอนี่ค่อยจะพาเจ้าไปยกยออยู่น้ำเทินเด้อ
เข้าป่าอย่างเดียว
เออ
ไปยกยอน้ำเทินนี่ไปได้ปลามาเสียเมีย <laughs> พุ่นสาวหลายแห้งสาวคาราโอเกะนะ
แน่
เออ
เลย
เดี๋ยว ไปยกยออยู่ลาวครับเสียเมียว่าซั่น
เอาเลยบ่นี่สู้กันนี่
สุดยอดเลยนี่
กำลังเทิมเอาบ่เอาเลยบ่
ทุกคน
น้ำลายไหลแลบลิ้นดู
เฮ้ย
น้ำลายไหลแล้ว
อย่า คันไปเมืองลาวสังเกตง่ายๆครับคันบ่าวภูมิมีความสุขเราสิเร่งมอเตอร์ไซค์เลยครับ
โอ้
อันนั้นแสดงว่าได้ที่เลย
โอ้ผมเบิ่งดูอยู่ไดว่าอยู่
ถ้าคนที่ไปเที่ยวลาวเนาะมักเที่ยวแบบ ทางวัฒนธรรมเนาะไปหลวงพระบาง ถ้าแบบเที่ยวแบบม่วนๆแบบ ไอ้เล่นน้ำไปวังเวียง เรือคูนงามถ้ามักเที่ยวแบบขี่มอเตอร์ไซค์เลาะนี่ไปท่าแขก
ท่าแขก
ท่าแขกรูปเทียบวงกลมเลยขี่มอเตอร์ไซค์จากซิเลยมี adventure เลย
ภูมิมองเข้าไปนอนอ่ะมองอย่างฮึ
สปริงริเวอร์รีสอร์ท
บ่ที่เขาไปนอนอันอยู่ที่ท่าแขกนี่นะ
ท่าหลังบ่
ท่าหลัง
ท่าหลังนากายครับ
นากายเนาะ
ไปนอนริมน้ำเทินครับ
เอาไปอยู่เกาะเนาะไปอยู่เกาะเนาะ
เทินสอง
แมนครับแมน
เริ่มสุกเริ่มแดงเริ่มเหลือง
มันจึงจะเรียกว่า รสชาติของเนื้อ
ใส่เคียงเขาอยู่สิ
นี่เคียง
นี่รีแลกซ์รีแลกซ์
รีแลกซ์เนาะ
บ่าวผู้ไทยไปบ้านม่วงนี่กินยังแนวแซ่บมาบ้านม่วง
อ๋อน้ำบ้านม่วงบ่
มะม่วงบ่
มา ต้มขมครับ
ต้มขมเนาะ
ต้มขมครับ
ต้มขม
ได้บ่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ได้บ่นี่
ได้ครับได้
โอ้ยขออนุญาตก่อนได้บ่ครับ
โอ้ยเอาแม่เอาแม่
เอาแล้ว
เอาไหมเปล่า
เอาแม่ท่านบ่ย่านมีด
เอา
มันหอมถ่าน
เห็นบ่นี่มันกำลังนุ่มเลยนี่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บนุ่มกำลังนุ่มเลย
เอาเบาแขกเบาภูมิมาดู โอ้มันเนื้อมันนุ่มเนาะ
นุ่ม
ครับช่วง
กว่าจะได้กินครับกล้อง4-5 ตัวถือซ้อยกันนะครับ
ซิมมึงดู
คักขนาดแต่เนื้อเนี่ยบ่ปานใดมันติดแขว
ที่เขียวเนาะแสดงว่าเจ้าเท่าแล้วสัน
เอาเตอซิมเลย เอาเดี๋ยวมาเตอที่ซิมนะครับเด้ออันนี้ขออนุญาต มาซองเบาเตอ
นี่
อันนี้บ่พี่เจียวมันอยู่พี่
ช่วงนี้กินยากจังหน่อยครับเบาเตอก็ได้
ขี้เพียครับอันนี้
หมอล็อกแขวไว้ครับน้ำหนักขึ้น100 กิโลไปครับพี่น้อง หมอนี่ล็อกแขวไว้สินี่
โอ้บนน้ำเบาตือไหม เจียวขมน้องเอ้ยนี่สุดยอดเลยครับ
เป็นอะไร
หน้าตา
ว้าว
โอ้ยแซ่บ
จวด
จวดจวดพี่น้องจวด เอากินกินเบาพุ่มเบาแขก
ครับผม
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อขึ้นหน้านะโทรศัพท์มาก่อน
ครับได้
เบาเตอสิเตรียมไว้ให้
โดย
ในการ
ชิมงัวน้อยซีนงัวน้อยครับ จากตอนนึงเด้อเอาตอนยาวๆก็ได้มา โอ้ย โอ้โทษเด้อ
เป็นได้เบ้าแนวกินบ้านค่อยคักบ่
โอ้
กินตามมีตามเกิดครับ
แซวแซว
เจียวขมเอาจ้ำจ้ำนี่พุ่นนะ
อุ้ยโทษโทษ
โอ้ละ
เอากล้องไหนนี่ครับหลายกล้อง
ได้เลยได้เลย
เอาเตอเบาเตอแล้วก็สาราดิโอครับขออนุญาตเด้อนะครับมื้อนี้ซีนงัวน้อยครับที่นครพนมคริสต์มาสอีฟ
เป็นอะไรเป็นอะไร
มันนุ่มมากเลยครับ
โอ้โห คือสิแซ่บเนาะ
แซ่บไปดีนะแซ่บไปดี
ก็มีความสุขครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเตยมีความสุขขนาดไหนมื้อนี้มักกินปลานะพุ่มเนาะ
แซ่บไปดี
โห
เจ้ามากินใส่ปลาเบาเตือ
เออ
เดี๋ยวเอา
บ่าวภูมิครับผม
ต้องซิม
ไว้ทีหลัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปยิ้มถึกไอ้บีปลาคอมันนี่คมถึกปากเลย
เดี๋ยว
ของแซ่บได้หันของแซ่บได้หัน
แซ่บโอ้แซ่บ ดีปลาคอนี่
ของแซ่บได้
ตัวบักใหญ่นะครับพุ่นนะ
รู้สึกว่าสิบ่วางซ้อนเลยเนาะ
แม่นนะครับแซ่บติดใจนะ
อืม
แท้หิวข้าวนะ
บ่ปะบ่ปะ
อืม อื้อฮือว่ะ แซ่บขนาดครับ บ่าวภูมิกินครับผม
ผักกะลาวใส่ลาวใส่เนาะ
บ่าวภูมิจะ
ปานมันปลูกไว้เด้นี่
ซื้อมา
โอ้ย
ห้วยๆๆบักนั่น
ลวกน้ำบ่
ช่วงนี้บ้าวผู้ไทยไปใส่ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มานครพนมนี่แหละครับ
นี่แผนไปใส่ว่าไปทั่วใส่ว่า
บอครับบอช่วงนี้ไปใส่มาใส่ไม่กระยะ
พี่น้องเอ้ย
ยัง
ส่วนนี้
นะครับ
โควิดเนาะ
กินไปนำ
มันบ่ยากหรอกครับสำหรับที่ไปนะฮะ
กินไปนำกิน
มันยากอย่างฮูบ่ยะไทยบ้าน บักอันนี้มันไปหั่นมา
อืม
อย่าไปใกล้มัน
เออ เออแม่นๆๆครับแม่นๆอีหลีเขาว่าเดะ
เออแม่น
มันไปเนาะ
อีหลี
บ่าวภูมิกินเนื้อนะ
เราไปทั่วทีปเนาะเขาว่าเราเดะ
แม่น
ก็เลยตัดปัญหา
อืม ฮะ
สุดยอดครับนี่อุ้ย
ตัดปัญหามากินเนื้อนครพนมซะครับงัวน้อยครับ
หัวน้อยซอยจุแซ่บเด้อนครพนมอ่ะ
อืม มากินเนื้อจักบาทซะดูขอสองตอนเด้อครับบัดนี้
เอาเลยเอาเลย
บ่แม่นดอกครับข้าจะถือกล้องให้เพิ่น
เลย
บ่ทันหมู่เนาะ
เอาไหม
ถือกล้องให้บ่าวภูมิครับบ่ทันหมู่
เอาไหม เอา
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
นี่เอาผมซะ
นี่แล้วเออ
นี่
ผมซะอืม
โอ้โห
อืม
เป็นไง
เอาเปล่าเอาเปล่านี่ตัดข้าว เออตัดข้าว เออโอเค <laughs> โอเค
เว้ยเป็นไดเป็นไดเป็นได
สุดยอดครับ
ใช่ครับผมมีปัญหาแบ่งกินน้ำกันนั่นละใส่มันน่าจะใหญ่อยู่ครับ
โอเค โอ้ย
อืมเดี๋ยวผมเอาให้
ตัวบักใหญ่เลย
ตึกแต่สะดุ้งพี่น้องเบิ่งมาพ่อปลามึงหักข้อปลาเลยพี่น้องมื้อนี้หักเปาะเลยเพราะมันตายเลยนะแม่
อืม พี่แขกครับผู้
เสียน
เดี๋ยวครับบรรยากาศความสุขของบ่าวไทยบ้าน
ไทยดำ Adventure ครับ
นี่บ่ใส่มันบ่นี่บ่
ครับ นานๆทีมาพบกันนะครับกินข้าวแลงครับนี่
โอ้นี่บ่
นี่ครับไส้ปลาครับ
มัน
แนวแซบมาเลยเนาะนี่เนาะแนวแซบมาเนี่ย
หัวครับพี่น้องหัวปลา โอ้ยมันม่วนครับพี่น้องมีความสุขขนาดพี่น้อง
โซ่พี่น้องด้วยครับพี่แขก
ครับนี่ครับนี่
โซ่พี่น้องจักบาทดู
โอ้บ่ให้ผมบ่เอาได
แม่นครับให้พี่แขกครับ
้
โอ้โ
เอามา
เอาแบบว่า
ห
โอ้
ผมจะป้อนได้อยู่บ่พี่เอาแบบนี้เลยนะกัดเลยไหม
โอ้ยมันใหญ่โพด
ใจโพดตี
พี่ก็กัดกับมันนี่เลยไหม
มันใหญ่โพด
เออ
พี่กัดกับมันนี่เลยไหม
แกะมาดีกว่าแกะมาดีกว่า
มันใหญ่โพดมันใหญ่โพด
หมอนี่พะโล้กินเว้ย
มันใหญ่โพด เอาเดี๋ยวกินน้ำกันกินน้ำกันครับ
ทีมงาน 3-4 คนนะครับพากันแย่งกินไส้ปลาพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแซ่บอยู่เลยเดี๋ยวผมขอลองตัวนี้ก่อนเลยครับ
พุ่นนะ
ขออยากครับแตงอ่อน
โอ้พุ่นนะ
อืม
สงสัยสิตึกแต่สะดุ้งอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้มาซิมกันด้วย เดี๋ยวแบ่งจะเครื่องหนึ่งให้จะเครื่อง
ฮะ
โอเคพี่
เอาดีนะ
ฮะบ่แขก
ครับผม
Sarado นี่สงสัยสิได้แต่ตึกสะดุ้ง
โอ้โห
บ่เคยกินนะ
เหนียวเลยอะ
เหนียวอยู่ อืม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยพุ่นนะ
เต็มมือ
บ้าวแค่ครับเห็นไส้ไว้ครับแล่น
อ๋อ
มากเลยบัดนี้
ไส้ครับไส้ปลานะ
ใส่ป่าครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โห มัน
นี่แหละของแท้
ดู
แซ่บขนาด
เบาเต๋อคนละเครื่องปะ
ว้า
เฮ้ย
เป็น
นี่
แขกผู้รับเชิญนี่ไหม มื้อนี้มาเยี่ยมอ้ายไหม
ซิมมือนะครับซิมมือนะซิมมือนะครับ กินมันบ่
แท้ตัวนี้
แซ่บบ่
ของแท้ตัวนี้
บ่มีผู้ใดกินครับเอา ตัวเดียวอันเดียวโมเมนต์ใส่มีอันเดียว
กินมันนะ ขอจะข้ามไปกว่านี่จะข้ามนี่เตย
เอาไหมเอาไหมมาพูด
เอาไหมเอาไหมเอาซิมให้เบิ่งดูป่ะพุ่ม
สุดยอดเลย
โอ้ ภูมิแม่โขงออนทัวร์
นี่พี่น้องเอ้ย แม่นแล้วครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเบื้องหลังเหรอ เป็นยังไง
โคตรแซ่บเลยครับ
เต้น
แจ่วขมคักขนาด
อยู่ห้อง
เอามาเย้าใช่ไหม
เดี๋ยวโอเค ชิมซีงัวน้อย งัวน้อย <laughs> โอเคได้แล้ว โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยพี่น้อง
หนึ่ง
บ่าวผู้ไทยดำ
สองสาม
เจ้าปิดเนี่ยเอาสั่งลา FC เนี่ย
ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับ25 ธันวาวันคริสต์มาสอีฟนะครับก็ขอขอบคุณแม่โขงออนทัวร์นะครับ
อืม
ครับผม
ขอขอบคุณเบ้าเตอเลาะเซาะแซบนะครับปลาคอโตบากใหญ่
อืม
ซีนครับเนื้อนี่ครับอร่อย
งัวน้อยงัวน้อยงัวน้อย
มากๆครับแซ่บหลายๆเลยมื้อนี้นะครับแล้วก็
อืม สาระ
Sarado ครับ
สาระดีโอนะครับมื้อนี้
SARADO ครับ
ดีใจเนาะมื้อนี้เข้ามา meeting กันน้อยๆนะครับก็มีความสุขหลายอาหารก็บ่ได้เลือดรูหยังก็ดีใจนะครับที่ได้เดินทางมากก็ไกลพอสมควรจากแม่โขงก็เกือบ200กิโล
ครับ
แต่ก็มาเจอมิตรภาพที่ดีๆนะครับ
อ๋อ
ครับผม
เอาละครับจังใดก็อย่าลืมด้วยครับเด้อพวกเฮาทั้งหมดนี่ก็มีอยู่4ช่องด้วยกันนะครับอย่าลืม
ครับ
ก็ขอฝาก ติดตามนะครับผลงานพวกเฮาทุกคนว่าจะเป็นแม่โขงออนทัวร์นะครับช่วงนี้ก็ยังออนทัวร์ในประเทศไทยอยู่นะครับรวมทั้งอันนี้ก็จะกลับมาครับ เบ้าเตือเลาะเซาะแซบนะครับก็จะกลับมาหลังจากที่วางเว้นจากการ เลือกตั้งเนาะเลือกตั้งแล้วก็สาราดีโอคือกันครับสาราดีโอนี้ไปทางป่าบ่เจ้าซอง
ครับ
ยกยอครับยกยอ
ป่า ยกย่อนะครับ
ยกย่อ
แต่หวังว่าโควิดน่าจะหนีไปไกลๆเนาะหนีไปให้ไวที่สุดเลย
อืม แมน
จะยกยอโควิดนี่เรียกว่าจะ ปีหนึ่งนะ
<laughs>
ยกไปว่าอื่นหน่อยสินะ
เออ
ยกไปทำคืน
ครับ
<laughs> แมน
เอา
ยกยอคุย
เราจะขอปิดทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม
ครับ
แม่โขงออนทัวร์สาระดี
ครับ
สาราดิโอครับ
โอ เบาเตอเลาะเซาะแซบนะครับกับผมผู้ไทดำ
บ่าวเต๋อ
Adventure นะครับหวังว่าพวกเฮา ในอนาคตนะครับจะผลิตผลงานดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอให้พี่น้องมีคัวามสุขหลายๆเด้
บสวัสดีครับ
มีความสุขเด้อสวัสดี
ครับ บ๊ายบาย
อร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
น้องครับ
ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันครับผม
ครับครับ
สาธุผมถึงน้ำในเด้อ
ครับขอให้ผู้ค้าอยู่
<laughs>